สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Don't Say No the Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับสวัสดีครับผมจารนะครับรับบทเป็นเลโอครับครับสวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับรับบทเป็นเฟียสครับสวัสดีครับผมสมาร์ทรับบทเป็นลีออนครับสวัสดีครับเจมส์ครับรับบทเป็นพวกพางครับค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP พิเศษแล้วอยากให้ทั้งสี่คนช่วยบอกถึงความประทับใจในการทำงานด้วยกันหน่อย เขาประทับใจครับ <laughs> สเ <laughs> สียงหายเลยอย่าขำสิอย่าขำสิเขาประทับใจก็เนี่ยแหละครับมันคอยซ้าเติมผม <laughs> แต่ว่าเราก็มองว่าเขาใส่ใจเราแล้วกันนะอ่า <laughs> ก็เนี่ยครับมันมีความสนุกสนานในกองเนาะ <laughs> มีความเขาเรียกว่าคอยดูแลเอาใจใส่กันจะเป็นการแซวๆซล์กันแต่พอเรามีเรื่องจริงจังอะไรแล้วก็ให้คำปรึกษากันครับเฮ้ยเฮ้ยเเล่นเเล่นอัน<ม>นี้จ <cle od> ะผิดน้องเล่นผิดแล้วคนวนี้สุัยยายา เดี๋จะเป็นกอนอ่ะค่ะให้ทํางสี่คนช่วยสปอย EP สิบสามในคที่ทุกคนชอบไหมอืมซีนที่ชอบแล้วสปอยก็คือรู้เลยนะต้องเลือกซีนที่มันแบบเขาปล่อยมาแล้วอะไรนั่นแอืมเอาเป็นว่ามันจะเป็นเราจะได้เห็นซีนซีนหนึ่งที่ผมนั่งกับคุณ เห็นไหมที่เรานั่งกันอยู่เอ้ยเหมือนเป็นเสือหรืออะไรสักอย่างนั่งมืดๆนั่งอยู่ที่มืดที่อับสายตาคนที่รับสายตาอับสายตาเราสมาร์ทเล่นพี่ตลอดเลยนะเล่นได้เลยนะก็จะบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ค่อนข้างโรแมนติกเนาะจริงๆถ้าบอกเยอะมันก็จะคือมันจะรู้หมดเลยว่าซีนเนี้ยทาอะไรมันจะเชื่อมกับซีนนั้นซีนนี้ไปหมดจริงๆซีนนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญจริงๆมีวายนี้เขาจริงๆเขาเรียกว่าใบใบมาเยอะนะเพราะเหมือนเอาเอาซีนที่สําคัญอะ มาลงในทีเซอร์เนาะก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามเขาจะมีทีเซอร์อีก,อกตัวหนึ่งเป็นทีเซอร์ที่เป็นที่เต็มกว่าน,นี้อ่ะเราก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับผม อ่ะแล้วของของคุณสองคนเป็นยังไงผมเห็นมีเอ๊ดดูอะไรกันดูอะไรกันมันเป็นแบบยังเก็บกันไม่อยู่เก็บอะไรเก็บอะไรแชใช่ผมเฮ้ยแล้วมันยังไงอ่ะทำไมมันก็ชม์กันเก่งว่ะแต่เขาแต่เขาแต่เากลับมาเขาดูมีความแบบอบปลามากขึ้นฮะเฮ้ยกลับเขาไม่รู้กลับกลับกลับมาจากไหนกลับกลับอะไรหรือยังไงก็พบกลับแล้วนะเฮ้ย อุ้ยผมไม่รู้นะผมผมแอบอยู่ตรงไหนได้บ้างไม่เกี่ยวนะผมเลือกลากไม่รู้เร่สมาร์ทพี่ลากนโอเคเียมด้วยสียงหายแบบพี่แล้วนะไม่แต่ว่าก็ทุกคนน่้จะได้เห็นน้องว่าแบบว่าเอ้ยเหมือนเหมือนทุกคนจะเห็นว่าไอ้ภูพันกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมไปต้องไปดูในอีพีสุดทาว่าสนุกแล้วกลับมาจริงๆหรือยังไงกันแน่แล้วกลับมากลับมาแล้วจะยังไงต่อก็ต้องไป เราจะได้เห็นเบื้องหลังเป็นพบพานแฟชั่นวีคด้วยเนาะจำได้ไหมตร่งๆตื่นๆตงถามหน่อยคู่หลังอ่ะ EP 12บที่เพิ่งจบไปมันเป็นความเศร้า EP นี้เราจะได้รับความแฮปปี้ใช่ไหมตายคู่หลังใช่ไหก็ถ้าถามว่าใช่ไหมนี่ก็คงจะแหมอะไรไม่ได้ต้องไปดูอ่ะจริงๆก็ต้องไปดูเพราะว่า เราบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมัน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 คาดเดาไม่ได้แล้วก็มันน่าติดตามทุก EP อยู่แล้วแล้วพอสิบส,สองจบไปแล้วหลายคนก็น่าจะตั้งตารอว่าเฮ้ยแล้วสิบสามจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมกลับมาแล้วจะยังไงหรือเปล่าหรือสุดท้ายแล้วอกลับแล้วกลับอีกรอบนึงเ่ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือมาผิดประเทศจะไม่รู้ฮะใช่รั้สมาแล้วค่ะบอ๋อพี่เจมส์พูดไปหมดแล้วก็น <laughs> <laughs> ั่นแหละครับผมก็ <laughs> เป็นในในที่เคยก็แบบว่าไอ้พ่อพันกลับมาแต่ไม่รู้กลับมาใครหรือเปล่าหรือกลับมาที่ไหนแล้วดิออนรออยู่หรือเปล่าตอนนั้นก็ดูเลยตัวอย่างนะเขาก็น่าจะคิดถึงอยู่นะแล้วท้าไปดิออนถึงไปตามไปอ่ะก็เนี่ยพอฝันดิออนเหตุการได้อยู่เอาลูกไปอุ้มเอาลูกไปอุ้มเหมือนซูชิเลยแล้วต่างกันอาอาว่าคุณาบางคุณอะคือมีความหน้าแบบผิดฉามากในทุกซีน คุณแต่ว่าก่อนที่จะแฮปปี้ก่อนนั้นก็เจ็บมาสาหัสเหมือนกันนะนี่กว่าจะมีลูกเลี้ยงขึ้นมากว่าจะเลี้ยงโตเนี่ยขอกินลูกใช่ไหมน่ากินเหลือเกินมีหางกุ้งด้วยเนี่ยเออเนี่ยคู่นี้ยังไงกับสับรบแบบว่าซีนที่เออทำเอ็นซีเออเลิฟซีนเออซีในสนามบาสเออโอ้ เหมือนสมาริกอยากเมาได้เลยมันยังไงสมาชิกเหมือนจะพูดเลยรู้จักด้านหลังที่พูดว่า NC พวกผมรู้จักด้านหลังคือรู้สึกว่าเขายิ้มันสองคนทั้งที่ไม่เห็นหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดีมาสะท้อนที่เลนหรือเปล่าสะท้อนสะท้อนที่เลนหรือเปล่าแต่ NC คุณนี่ผมก็อืมโอ๊ยตาแสบก็ยังไงครับคุณอ่ะครับก็อัจริงมันก็เ e นดิ้งดีเนาะเอาจริงมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันพูดว่าไงอ่ะ เขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะผ่านแบบว่าทั้งแบบทั้งความไม่เข้าใจทั้งแบบว่าอีกคนนึงยอมอีกคนนึงก็ดันไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยจนตอนเนี้ยเขาเหมือนได้รู้ใจกันแล้วเนาะจากจากที่ครับกลายเป็นจากเพื่อนกลายเป็นแฟนแล้วคราวเนี้ยจากความคิดที่ที่ความคิดแบบเพื่อนเนาะคราวนี้มันเป็นความคิดแบบแฟนจริงๆแล้วที่แบบเอ้ยเรารักกันนะแล้วเราก็เข้าใจกันอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันเริ่มปรับเข้าหากันแล้วอย่างมันตอนเป็นเพื่อนกันเนี่ยบางทีเรา ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราควรปรับอะไรเดี๋ยวพอมาเป็นแฟนกันเนี่ยหลายๆอย่างมันต้องปรับเข้าหากันก็ก็เขาเรียกว่าเราดูพัฒนาการของความสัมพันธ์ก็ ending ครับหวานเจี๊ยบนะเ้ยหมายถึงอัมต้าหูเหรอไนอัมต้าหูพี่สองคนโอ้โหไม่ฉีกเลยเนาะข้างหลังนี่กับพันเร,รือหรือเปล่าเนี่ยเออใครอยากมาแล้วถามสมาร์สมาร์คคิดว่าสมาร์คประทับใจอะไรในสองคนนี้ สำหรับในตัวของพี่ตามกัอพี่เฟิร์บ้างคือที่ผ่านมาที่ผมที่ผมดูเรื่องนี้มาก็คือประทับใจตรงที่ว่าสองคนเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรจะมีคนนี้คอยแบบว่าเออยู่เคียงข้างเสมอแล้วก็พยายามฝากฟันอุปสรรคต่างได้หมดเลยโดยที่มีเขาอยู่ข้างๆแล้วก็ความรักที่เขามีให้แก่กันอย่างเช่นที่เฟียรพยายามที่จะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อรีโออะไรนี้ทำงานบ้านทำสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดมันดูน่ารักมากเลยครับผมอันนี้คือชิปเปอร์ข้างหลังคือชิปเปอร์ <c oughs> อ่าันงั้นถ้าอย่งางนั้นพูดถึงคู่ตัวเองมากแล้วครับอะไรใส่ในตัวพี่เจมส์บ้างลูกแฝดก็พี่เจมส์หรือใครนน เอ้าไม่ใช่ไหรอเฮยยังไงเนี่ยสมาร์ทนี่แหละผมขอเก็ตสมาร์ทคุณจะพายหลายเรือไม่ได้หรอกคุณจะพายเรือตัวเองด้วยนะก็มีเจนเป็นพี่คนหนึ่งที่ผมเคารพระลักครับผมโอเครักแบบพี่แบบพี่โอเคคุณช่วยพายคนนึงแล้วก็ผมต้องการความชัดเจนไงอ่าก็ มีอะไรมีมีอะไรที่สงสัยก็ไปถามพี่เขาได้พี่เขาให้คําตอบได้เลยครับผมก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมไว้ใจมากๆครับอืมราเต็มนะคะรู้สึกยังไงกับคู่ข้างหน้านี่บ้างขอเอาเลโอเฟสหรือจาวเฟรจ้าเลยค่ะจาวเฟรเหรอเมื่อจริงๆแล้วเราเราเรารู้สึกว่าสองคนนี้แบบว่าทํางานแบบมืออาชีพมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ แบบจริงๆอ่ะนีคือเป็นเกียรติมากเลยนะที่ได้แบบว่าร่วงมงานด้วย,ยะอะไรเงี้ยเพราะเราอะก็คือเราเห็นเขาเป็นนักแสดงมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอได้มาร่วมโปรเจกต์กันอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งเห็นความสามารถเขาแล้วก็เห็นความเป็นความเป็น p r o f e s ช i o น a l ในการทำงานเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออยแบบเรียนเก่งเขามาก <ผม S 1> ซึ้งเลยเขาเขาไม่ได้เลยเขาชมเราบดีเลยผมกลับว่าจะเออจะสักหน่อยแต่ไม่จะลูกวาหวายพี่เขาหน่อยลูกแล้วก็สมาร์ทธิคา ้าก <c oughs> ับสมาร์ทนี้ก็คือจริงๆแล้วน้องก็น้องก็เป็นน้องเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเลยครับแล้วก็พอทํางานด้วยกันมันยิ่งสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่าเราทํางานด้วยแล้วก็สบายใจอะไรย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกอ่ที่น้องบอกเลยคือเหมือนมีอะไรแล้วก็สามารถแบบคุยกันได้ปรึกษากันไรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตาล่ะคะกับคู่พบพาดีออนหรอพี่จะไม่ไม่เห็นคู่นี้แล้วก็ ต้องบอกกันเลยว่าเราได้ผมอ่ะกับเฟิร์สได้เห็นตรงนี้ตั้งแต่2คนเนี้ยตั้งแต่แบบตอนแคสเลยแม้แต่สมาร์ทเองแล้วก็พี่เจมเองเนี้ยเราได้เห็นแบบความน่ารักความตั้งใจแน่นอนว่าความตั้งใจมาจากตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นเราได้เวิร์กช็อปได้แบบไมาให้เลื่อยจนถึงถ่ายตอนสุดท้ายจนมาถึง EP สุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่า เราเห็นพัฒนาการของเขาเห็นความตั้งใจของเขาไม่ว่าจะเป็นพี่เจมในการเล่นรับส่งที่แบบว่าสมูทมากเลยตอนแคสตั้งแต่ตอนแคสส่วนน้องก็มีความตั้งใจมากๆในการเล่นในการเล่นกับเรามีสมาธิมากๆากก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าขอบคุณที่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เจอสองคนนี้ครับเอาจริงมีบางซีของเลโอเฟียตเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นชนวนและกันในการคิดว่าเออเมื่อก่อนเลโอเฟียตาจีบเป็นยังไงนะถ้าจีบกันน่ารักแบบ คู่นี้หรือเปล่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนะเขาเรียกมันช่วยมันช่วยเติมเติมความหวานในทางด้านแบบความคิดออกมาของบทอะไรเงี้ยมาเพิ่มได้เหมือนกันนะครับแล้วดแล้วค่ะผมเพิ่งสังเกตว่าเอ้ยวันนี้ดัดขนตาเนี่ยไม่ขนตาก่อนมากเดี๋ยวนี่คือคำตอบหรอจะเดี๋ยวผมดัดแต่เขาค่ะแล้ผมฟาวอะไรเงี้ตาผมก็เออเลื่อนลอยไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็ <G ül> เอาจริงๆผมรู้สึกว่าสองคนเนี้ยเขาเหมาะสมกันดีมันดูแบบว่าคือตั้งแต่แตอ,อย่างที่จ้าบอกตั้งแต่แคสอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แคสติ้งก็คือผมรู้สึกว่าเคมีเขาดีแล้วพอเขาอยู่ด้วยกันเออมันก็ดูน่ารักแล้วพออยู่ในจองอย่างเงี้ยแล้วนี่รู้สึกว่าแบบคู่เนี้ยมันน่ารักมากแล้วด้วยความที่แบบพอพอเนี้เล่นเล่นเป็น,เป,นเป็นไอตัว <laughs> <laughs> เล่นดี <laughs> ไอตัว <laughs> ไอตัวนั้นได้ดีไอตัวดัมเบลเชนได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบตามคตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ ผมยาวไม่ไหวก็แบบว่าพอพอได้ดูแบบตอนที่เขาอยู่ในในเรื่องด้วยกันก็รู้สึกแบบรู้สึกอินนะรู้สึกรู้สึกถึงความผมยาวของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกถึงแล้วแบบผมยิ่งอินเขาไปใหญ่ตอนนี้แบบว่าตอนจบที่แบบเขาแบบจากลากันอะไรเงี้ยแล้วแบบมีภาพแฟลชแบ็กมันก็ทําให้รู้สึกว่าโอ้ยคู่เนี้ยน่าจะออกมาอยู่ข้างนอกจอเนาะคุณผมไม่อยากให้แบบว่าคุณได้จากกันเลยจริงจริงผมอยากแบบคู่คุณอยู่ด้วยกันน่ารักมาก ประมาณนั้นครับผมเราฟรคู่คุณหรอคะคราอ,อยู่แล้วกันไม่มีจากกันแน่นอนครับผมเราจะอยู่ด้วยกันนี่เรามีลูกสอง,สองมีลูก,ล,กลูกแฝดแล้ว,ลว<ช>คุณจะมาทิ้ง<ห>ผมไม่ได้หรอก <c oughs> โอ้ลูกไม่หรอกสุดท้ายแล้วให้ทั้งสี่คนนะคะฝากแฟนๆราเซโต้และซีบีให้ติดตามอีพีพิเศษนี้แล้วก็ฝากติดตามทั้งสี่คนต่อไปด้วยครับครับก็ ฝากไว้น่ครับดอนเซนโดร์ซีรีส์มือหัวใจใกล้กันครับ EP 13, พิเศษ EP พ3ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเติมเต็มเนเรื่องให้สมบูรณ์ผมอยากให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่าเราได้เห็นเลโอกับเฟรมาตั้งแต่เริ่มแรกเนาะว่าความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเขาจุดเริ่มต้นเขาเป็นยังไงแล้วเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีการเจริญเติบโตขึ้นอีกทั้งด้านความรักทั้งด้านความสัมพันธ์อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดู E ี1ีจริงครับไม่อยากพูดมากเพราะว่่่่าาาาากัววออแตถ้เรดู EP 13จะบ ทุกคนจะมองความรักเป็นเรื่องที่ที่ทุกคนอยากมีทุกคนอยากไฟหาคือสามารถหาได้ที่ e p 1 3แน่นอน,นครับดีอืมึงมาแม่มดีมากเลยรวมเดียวเลยเหรอค <c oughs> อรบรวบรวมอ่า <c oughs> ก็ประมาณนั้นเนาะเอาเป็นว่ารอดูทีเซอร์เต็มอีกนิดน,นึงก็จะมีแบบว่าแอบ,บสปอยให้ดูแบบว่า้ยอยากดูมากขึ้นก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับในมีไวไว official, ออฟฟิเชีเนาะโอเคครับผม หลังนะคะอ่าโอเคเอ่างั้นเอาเป็นงั้นเอาเป็นก็ก็ฝากล้ะนะต้อหู้อะไรอย่างเงี้ยอ่าให้เขาดีกว่าก็ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่าอ่าสามปีต่อมาจะเป็นยังไงตัวละครแต่ละตัวจะเติบโตกันขึ้นหรือเปล่าสองคนนี้จะหวานชื่นมึนมึนกว่าเดิมหรือเปล่ามึนอ่าแล้วก็ในเรื่องของสมาร์ทสมาร์ทใกล้แล้วนะใกล้หมดแล้วนะกลับมาหรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันมาติดตามกันว่า3ปีต่อจะเป็นยังไงครับผมนี่น่าคิดอยู่กัมาวามรูอะไรไปหรือเปล่ายิ้มเตรียมแล้วค่ะค่ะผมก็จริงๆอย่างที่ทุกคนพูด้หมดเลยครับ e p 1เอพิโซด EP เอ่อสเปเชียลเอพิโซดก็คือบอกเลยว่าพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับผมมันจะเป็นน่าจะเป็นแบบถ้าสมมติว่าใครที่แบบรู้สึกท้างคาหรืออะไรก็ e p ้ย หรือยังรู้สึกไม่เต็มอิ่มกับ e ีสองอะไรเงี้ยรับรองว่า e ีสามจะเป็นอะไรที่จะเป็นอะไรที่เรียกว่ายัื่อยังไงเชื่อมาเติมเต็มอะไรบางอย่างได้โอเคพูดได้คําเดียวว่าวันดี้เต้าไอ้เต้าครับขอบคุณทั้งสี่คนมากเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณแค่